แม่แอฟอวดลุคหวานน้องปีใหม่น่ารักมาก ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสาวน้อยที่น่ารัก มีความสามารถมากๆเลยสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของแม่แอฟทักษอร ที่นอกจากสาวน้อยจะเก่งทางด้านกิจกรรมและการเรียนแล้ว เรื่องฝีมือและการทำงานของน้องปีใหม่นั้น ก็ทำได้ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ร่วมแสดงละครเรื่องนางวันทอง รับบทเป็นวันทองวัยเด็กจนได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆละครอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้น้องปีใหม่ยังมักเดินทางไปกับคุณแม่ เพื่อไปถ่ายรายการสามแซ่บอยู่เป็นประจำ จนพี่ๆหลายคนต่างยกให้สาวน้อยนั้น เป็นเด็กฝึกงานไปแล้วค่ะ แต่หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เกิดทำให้น้องปีใหม่ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านช่วงนี้ล่าสุดแม่แอฟได้ออกมาอวดภาพลูกสาวในชุดสีหวานน่ารักสดใส พร้อมลงแคปชั่นว่าชุดน่ารักรางวัลของเด็กฝึกงานของสามแซ่บ งานนี้ทำเอาพี่ป้านาอาในวงการบันเทิงและแฟนคลับของน้องปีใหม่ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักน่าเอ็นดูของสาวน้อยกันเพียบเลย อาทิเช่น ป้าบอมดีใจมากเลยน้องปีใหม่สวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ หนูปีใหม่ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนคุณแม่เลยค่ะ นางฟ้าตัวน้อยของแม่แอฟเริ่มเป็นสาวแล้วหวานเหมือนตอนคลอด คุณหมอล้างตัวด้วยน้ำผึ้งเดือน5น่ารักมากเลยนะคะ เหมือนหนูปีมาส่งเข้านอนเลย สวยน่ารักมากเลย ยิ่งโตน้องปีใหม่ก็ยิ่งฉายแววความสวยเหมือนกับคุณแม่ไปทุกวัน แถมยังเป็นเด็กที่น่ารักสดใสและมักจะสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอด้วย อีกหน่อยเราคงจะได้เห็นน้องปีใหม่โลดแล่นทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกับคุณแม่แอฟแล้วนะคะ